ต้องจงภูมิใจ นะในในความเป็นสตรีที่มีคุณภาพของพวกเรา เป็นนักเรียน คอนแวนต์นักเรียนเซนต์โยเซฟ ไม่ใช่เรื่องวิชาการอะไรที่ใหญ่ แต่เรื่องคุณธรรม คุณธรรมมีจิตใจ สงสาร รักคนที่ด้อยกว่าเรา เรามีอะไรมากกว่าเขา เราเกิดมาทุกคน ต้องมีความสุข เรามีความสุขแต่ ครอบครัวเดียวคนอื่นไม่มีความสุขก็ไม่ได้ ฉะนั้น ต้องให้เขามีความสุขและแบ่งปัน นี่แหละคือสมบัติที่เราจะติดตัวไปได้ในโลกหน้านะฮะ ที่เราจะต้องจะต้องมี และสอนลูกสอนหลานสอนทุกคน ให้ได้รับสิ่งต่างๆนี้ เรียกว่าสมบัติที่เราได้รับจาก สถาบันของเรา ค่ะ